สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับพี่น้องครับมื้อนี้เชฟใหม่เพิ่นสิได้ขายงัวละพี่น้องนะครับ เพิ่นเอางัวมาหลายปีแล้วล่ะงัวคู่นี่กับบักเถิกใหญ่ตัวนั้น เพิ่นสิได้ขายงัวละพี่น้องนะครับ ก็เลยมาขออนุญาตเฮ็ดคลิปนะครับอ้ายไส้มาจากบ้านไทรย้อยนะครับ มาโทรหาอาจารย์หลอยเตเว่นเว้นพุ่นละนะครับเพราะแต่มาฮอดนะครับเพิ่นเป็นแฟนคลับ FC ตั้งแต่อาจารย์หลอยอยู่สาวน้อยพุ่นละจนปัจจุบันนี้ก็เลยได้มาได้เบิ่งงัวนำกันว่าเนาะสวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สบายดีสบายดีเอ้ยครับสวัสดีครับเอ้ยโอ้ยสิได้เจ้าของงัวใหม่แล้วบัดนี้เชฟใหม่เพิ่นสิขายงัวแล้วพี่น้องเอ้ยไปจังได๋ถือใจอยู่บ่เอ้ย
งามค่ะงามงาม
งามมาสั่นเอ้ยแล้วว่า
ถือใจอยู่เด้
<laughs> อ้ายไส้ก่อนไปจังไดถือใจนำเพิ่นบ่
ถือใจครับ
ถือใจเนาะอ้ายเนาะครับน่านเอื้อนลูกเนาะ
มื้อนี้ก็สิมาจำเงินไว้ซะก่อนนั่นล่ะ
ครับอ้าย
แต่เพิ่นไปส่ง
โอ้บ่ไกลครับจากนี้ไปไทรย้อยประมาณ20โล
แม่น
นะครับประมาณ20โลครับพี่น้องครับบ้านจารย์หลอยไปบ้านอ้ายเพิ่นนะครับพอดีคนเอื้อยว่าถือสโตอันสึกสโลกแล้วถือสตาแล้วใส่ละลูกเพิ่นนั่นเด้ลูกเพิ่นตัวนั้นโคมนี่เชฟใหม่กับเอื้อยคุยกันตกลงราคาพร้อมไปส่งเอารถไปส่งให้พร้อมนะครับ ประมาณ35,000ถ้วนนะครับ คุยกันราคากันเรียบร้อยเนาะเอื้อยเนาะ
ค่ะ
พร้อมไปส่งเนาะไปส่งให้พร้อม
ค่ะ
ครับ 35,000ถ้วนนะครับพี่น้องครับ ไปจังไหนผู้ขายงัวบ่อยากให้น้ำตีคือหน้าเศร้าๆแท้มันอยากให้น้ำงัวบ่จัก
จะขายผิดหรือขายถูก
แน่
บ่จักได้ขายโลดได้นี่
แน่บ่จัก
น่าจะร้อย
เออ
ขายโลดแหละ
เอาขายขายก็ขายเออเมียบ่ได้เลี้ยงนำมา <laughs> เอาเด้อบ่บอกคนเมียเชฟไม่รักขายงัวพี่น้องครับรักขายงัวบ่บอกคนเมียบัดนี้
ขายแล้วอย่าผิดกันเด้อ
มันแม่นบ่ได้
เออขายแล้วอย่าผิดกัน
ห่วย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 เอาเชฟไม่รักขายงัวเมียล่ะพี่น้องครับบัดนี้
ขายแพงบ่จักเมียบ่จักเลยนี่
เอามาให้พี่น้องมือใกล้ๆนะงัวเชฟไม่ขาย บักเถิกไงก็สิขายพี่น้องครับมา40,000นั่นบักเถิกไง40,000ถ้วนพี่น้องครับนั่นเป็นพ่อพันธุ์นะครับย่ามไปผสมพันธุ์นี่คือว่าขึ้นเทื่อหนึง500 บาท เพิ่นค่าเอาค่าน้ำเสื้อตัวบักเถิกไงนะเพิ่นสิขายอยู่40,000พี่น้องครับผู้ใดสนอกสนใจก็ทักทายมาเด้อสำหรับคลิปเมื่อวานที่จารย์ลอยลงพี่น้องโทรมาหลายคน แต่ว่าเจ้าของงัวเพิ่นขายไปไวโพดนะครับเพิ่นฮอดเงินบ่ฮื้อจังใดซั่นเด้ก็เลยได้ขายอ้ายไส้เพิ่นว่าสิมาเบิ่งตัวนั้นล่ะเบิดก่อนสองโคมนั่นโคมหนึ่ง45,000อีกโคมหนึ่ง30,000น่ะเบิดเลยนะครับ มันเป็นงัวน้อยเนาะเพิ่นก็เลยขายออกง่าย แต่ว่าตัวนี้ก็นี่ละบ่ลื่นกันดอก แต่ว่าตัวลูกอันนั้นลูกสาว มันเป็นลูกสาวก็อาศัยว่ามันใหญ่ขึ้นมาก็สิมีลูกต่ออีกนะเอ้ยเห็นบ่ล่ะ
ครับนี่แต่ว่ามาก
ครับ มันเลยสิแพ้ได้
คันเป็นตัวผู้ก็สิขึ้นไปอีก
<laughs> ครับเป็นตัวเถิกก็สิขึ้นอีกร้อยเนาะ
แม่น
แต่ตัวแม่นี่พอดีครับ
แต่ว่าถือใจผมมันได้ตัวแม่นี่ล่ะ
ครับ จักหน่อยประมาณอีกปีหนึ่ง2 ปีก็สิมีลูกได้บัดนี้ตัวลูกมัน
แม่มันสมตีนี่ก็ถือว่า
อ่ะ
มันก็สิอยู่2 เดือนนี่ล่ะ
ตัวแม่มันกำลังขึ้นโค้มอยู่บักเถิกไงนี่ขึ้นโค้มอยู่นี่
หน้าผมก็เพิ่งโรคมันเป็นโรค นี่ โทรหาแพทย์ปศุสัตว์
ครับ
เขาว่ามันสมบ่ติดช่องก็เลยบ่ได้สม
นี่ครับบักเทิกไง
ก็เพิ่นอยู่นำกันมันปล่อยเพิ่นอยู่นำกัน คันมันก็ถือว่าหมอนี่สมได้
อันนั้นสองแม่ลูกนะครับพี่น้อง สองแม่ลูกเพิ่นตกลงกันแล้ว35,000นะครับเอื้อยเพิ่นว่าให้ไปส่งให้พร้อม นะครับ
2 เดือนละมันน่าจะติดแล้วล่ะ
ใส่รถไปส่งในอำเภอเขมราฐนะพี่น้องครับบ้านไส้ย่อยอยู่ติดๆกับเขมราฐเลยนะครับบ่ไกลนะครับพี่น้องประมาณ20กิโล นะครับส่วนบักเทิกไงนี่เพิ่นสิขาย40,000นะครับเพิ่นสิปล่อยไว้40,000นะครับนี่
นี่ขายนี่ ดูลูกอยู่
โยโลกโยโยโอ้คือหาวใส่กล่องซะเนาะ
สูงเด้อพี่น้องเด้อ
โอ๊ด ท่วมหัวข่อยมันตัวนี้
140 ลอง140ขึ้น
เปิดพุ่น
ส่วนสูง
ส่วนสูง140ขึ้น ปาดพุ่นน่ะหำบักใหญ่เลย เนี่ย บักเถิกใหญ่เพิ่นเนี่ยนะครับเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์พี่น้องครับ40,000ถ้วน นะครับมาเร็วได้เร็วมาช้าบ่ได้คือจังหมู่บ้านนี่เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับผู้มักงัวใหญ่นะครับงัวหู นะครับบักเถิกใหญ่40,000ถ้วนนะครับพี่น้องครับเพิ่นสิขายคือกัน นะครับแต่สองแม่ลูกเนี่ยอ้าย กับเอื้อยเพิ่นเอาแล้วนะครับเสียไปบ้านไส้ย่อย นะครับ พี่น้องอยู่เขตแคว้นแถวๆนี้นะครับน้องผือเขมราชชนุมาน นะครับมาเบิ่งได้นะครับงัว สำหรับบักเทิกใหญ่ตัวนี้นะครับ40,000ถ้วนครับพี่น้องครับไปส่งให้พร้อม40,000ถ้วนนี่คือไปส่งให้พร้อมนะครับ อันนี้ที่แรกนี่คุณพี่เพิ่นก็ขออยู่ดอกขอราคาลงอยู่แต่ว่า มาได้กันที่35ได้35แล้วก็ไปส่งให้เอื้อยแล้วนํนะครับมีรถส่งต่างหากนะครับ แต่บักเทิกใหญ่เฮานี่40,000ถ้วนเลยนะครับโอ้ย งามตัวละพี่น้องเอ้ยว่ามันสร้าง
เด้อ สิให้อันวันจันทร์ให้ไปส่งแล้วมื้อนี้สิมัดจำไว้10,000
โอ้อ้ายเราสิมัดจำแล้วว่าบัดนี้เอาฟังนำกันพี่น้องครับบัดนี้ อ้ายเราสิมัดจำไว้10,000เนาะอ้ายเนาะ
มื้อนี้ มัดจำไว้10,000 วันจันทร์นั่น
ครับ
ให้ไปส่งแต่ว่าก่อนไปโทรหาก่อนแน่
ครับผมได้ครับเบอร์โทรจะนำผมมีอยู่เนาะ
ครับ เพื่อผมออกไปนั่นไปนี่นะแม่นแม่นเบอร์นั่นแหละครับ
ครับครับอ้าย ครับครับ
ครับ
เบอร์ที่อ้ายเราโทรมานะครับ
ครับเดี๋ยวสิเอาเบอร์อันแก้นให้นำ
เออเขียนไว้ให้นำในเอื้อยเอาไว้ให้น้องมัน
ครับไว้สองเบอร์
ครับ
ครับ
ถ้าผมบ่ได้ไปนำมือไปส่ง
ครับวันจันทร์เด้อ
ครับครับวันจันทร์
ไปตอนใดก็ได้แต่ให้โทรก่อนแน่
ครับอ้ายเดี๋ยวให้น้องมันไปส่งนะครับผมเดี๋ยวฝาก
มัดจำไว้10,000มื้อนี้
ครับฝากเบอร์ไว้น้ำน้องมันเนาะเบอร์เอื้อยน้ำเบอร์อ้ายพร้อม นะครับ มีปากกาบ่ไหมจดไว้ที่
มีปากกาผมมีอยู่เด้อเดี๋ยวเอามาเด้อเดี๋ยวปากกามาเด้อปากกาอยู่
<laughs> เอาไอ้เอาบ่ฟ้าวเฮา ดีอกดีใจครับอ้ายไส้มาเล่นน้ำมื้อนี้นะครับเป็นแฟนคลับ FC มาตั้งแต่โดดๆหมดพี่น้อง นะครับ ปกติจานเราเฮ็ดหยังขายเพิ่นก็สั่งเรื่อยๆเด้อ น้ำเจียวแมงดาเจียวแมงแข้งจังซี่เจียวข่าจังซี่อ้ายเราสั่งน้ำประจำนะครับ
มื้อนี้มันซื้อหอดงัวนำพุ่นแหละ
มื้อนี้มาซื้อหอนงัว <laughs> ครับครับอ้าย
เห็นลงคลิปเห็นมื้อนี้เลยเด้ เห็นมื้อนี้เลยเด้
ครับครับ เอื้อยเราก็ เห็นประจำนะครับไปตลาดริมโขงของปลากับพ่อกันประจำนะครับ มื้อนี้ก็เลยได้โอกาส ได้มาเยี่ยมยามน้อง เห็นว่าจานร้อยสิเป็นนายห้อยไม้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยมาเยี่ยมยามอุดหนุนงัวไปเลยงัวก็งัวเชฟใหม่นะบ่แม่นงัวจานร้อยดอกพี่น้อง จานร้อยบ่มีงัวนำเพิ่น มีแต่ถ่ายคลิปลงให้พี่น้องผู้ใดสนใจก็มาเบิ่งเอาเท่านั้นล่ะครับ เนี่ยตอนนี้ก็มีบักเถิกใหญ่นี่ล่ะ สองแม่ลูกเนี่ยอ้ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นจัดการเรียบร้อยนะครับใครอยู่ดอกเฮาอยู่ใกล้กันบ่ไกลน้อยเนาะ แล่นบืดเดียวก็ฮอด ใส่ละรถแกงัวเพิ่นพี่ รถแกงัวเชฟใหม่เพิ่น ใส่คันนี้ไปเลยส่งไปเลยนะครับ เลขบัญชีบ่ของผมก็มีครับบ่หยังเดี๋ยวเอาของผมก็ได้
บ่ยาก
อ้ายเราเคยโอนอยู่
ไอ้น้องกันนี่ล่ะ ของผมก็มีอยู่มันหันบ่จื้อ อยู่บ้านเอาไว้บ้าน
ครับ เลขบัญชีเก่าที่อ้ายเราเคยโอนอันนี้ผมนี่ ครับ
มีอยู่เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจังสิไปกดให้น้องมัน
อ้าวนี่เด้อ
ครับเบอร์โทรของอ้ายครับผมเอ่ยเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ
ว้าวที่มันสองลูกนี่ล่ะ
ตัวนี้ตัวที่สองบ่
เบิ่งเขาแม่นตัวนี้ตัวที่สอง
ตัวที่สอง
ได้อีกก็ถือว่าเป็นตัวที่สามหมดล่ะว่าบ่ทันหลายปีดอก
งัวสองลูกนะครับงัวตัวแม่นี่งัวสองลูก
ธรรมชาติเท่านี้ล่ะบ่ได้
โพ่นลูกมันผุนแล้วมันสิงามหูมันกำลังออก มาเบิ่งตัวแม่ลูกมันตัวน้อยๆเนี่ย อีนี่หน้าบ่ลูกมัน อีนี่หน้าน้องออนิว โอ้น่ะไปแล้ว นี่หน้าน้องออนิวว่าซั่นว่า กำลังสิเป็นสาวน้อย นะครับสองแม่ลูกไปอยู่น้ำเอื้อน้ำอ้ายพ้นบุญบาทเนี่ยวันจันทร์สิได้ไปส่ง ไปค้ำไปคูนเพิ่นบาทเนี่ยเพิ่นสิเลี้ยงเอาแต่ขี้มันได้เพิ่น เสียไว้ขี้มันเด็ดอัน เฮ็ดปุ๋ยบ่ได้ใส่ผักใส่หญ้าแล้วว่า จะน้อยก็ให้ลูกเพิ่นหลายๆเด้อดกๆเด้อ เนี่ย นะครับเอายั่งก็ยั่งบักเทิกใหญ่บัดยั่งบักเทิกใหญ่ตัวเดียวพี่น้องนะครับ บ่มีคู่ละบาทนี่ เหลือบักเทิกใหญ่นี่พี่น้องครับให้สนอกสนใจนะครับว่าเฮ็ดพอพันธุ์นะครับงัวกำลังสัตว์กำลังงามนะครับบักเทิกใหญ่นี่ก็40,000ถ้วน นะครับไปส่งให้พร้อมแต่ว่าบ่ไกลนะครับบ่เกิน20-30โลไปส่งได้อยู่พี่น้องนะครับ ประมาณนี้เนาะต้องแจ้งพี่น้องนำนะครับบ่เกิน20-30โลเขาไปส่งให้ได้อยู่นะครับพี่น้องสำหรับงัวราคาซ้ำนี้นะครับ เขียดเข็มราชเฮานี่ล่ะพี่น้องนะครับแถวหนองผือ หน้าวาดอนตาลเอาหน้าตาลนะครับอยู่เลาะนี่ส่งได้อยู่ครับพี่น้องนะครับ มาเบิ่งกันครับสำหรับบักเถิกใหญ่ยังตัวเดียวนี่ล่ะ เพราะว่าสองแม่ลูกสิไปอยู่น้ำเอื้อยกับอ้ายเพิ่นแล้วบัดนี้เอา โอ้ย ฮ้อนละบัดนี้ เหงื่อแตกแล้ว <laughs> ว่าสิพาไปเรียนเฮือนอยู่เด้ สิพาขึ้นไปเรียนเฮือนจะข้าวซะก่อน ก่อนสิเมื่อ ไปเบิ่งคุณแม่เพิ่นกำลังอันเฮ็ดกับเขาวอยู่สิขายกับเขาวยามมื้อแลงต่อซะนี่ <laughs> อ่ะมื้อนี้ก็ ขอบพระคุณอ้ายชายกับเอื้อยนะครับ
กดยืนยันเลย
โอ้กำลังหาอัน
นิยม นั่นพระ
ครับครับเอื้อยครับกำลังหาบัญชีอยู่บ่เป็นหยังผมถ่ายคลิปอยู่มันเข้าเครื่องนี่ล่ะนั่นมันตื่นๆเองมันดอก
ดีๆเด้ออย่าไปกดแสนหนึ่งให้เพิ่นเด้
นิยมนิยม <laughs> อ้าวคลิปนี้ขอบคุณอ้ายกับเอื้อยหลายๆนะครับเด้อขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณอ้ายชายกับเอื้อยนะครับ
เจ้านี่ล่ะจังได๋มา
เพิ่นเบิ่งคลิปมื้อก่อนนี่เนาะ
ว่าแต่ก็บ่ได้มา ครับ
ครับครับครับเอาขอบพระคุณด้วยครับอ้ายครับที่มาเอางัวน้องนุ่งไปเลี้ยงนะครับของเชฟใหม่จะได้ไก่คำให้คุณเด้อ
ครับ
งัวตัวนี้ให้ออกลูกออกแม่แพร่ลูกเต็ม จัก10ตัว20ตัวพุ่นละคือสิบ่ขายง่ายเนาะเอ้ยเนาะขนาดเนาะสาธุว่าที่อ้ายวะ
บ่ได้ขายดอกเสียเอาไปเลี้ยงอันนั้น
ครับเอาไปเลี้ยงเอาขี่มัน
ก็ติดขายดอกครับมันได้ลูกได้หยัง
ครับครับอ้ายคันมันหลายมาดูแลบ่ได้เฮาต้องขายออกไปเนาะ
แม่นเพราะว่าจุดประสงค์คือสิเอาขี่ไปใส่เฮ็ดสวนน่ะนะเดี๋ยวนี้
ครับ ครับครับอ้ายครับเอาจังใดก็ให้ออกแม่แพร่ลูกมันหมานนะครับไปอยู่น้ำเพิ่นคำคุณเด้อลูกเด้อบาดนี้เด้ออ่ะขอบพระคุณคุณด้วยก็ได้ครับผมขอบคุณหลายๆครับคลิปนี้นะครับพี่น้องครับอ่ะเอาซ้ำนี่แหละครับได้ขายงัวละเชฟใหม่ ขอบคุณครับตั้งสีห้องสีไห้ขายงัวกินหอดงัวเฮือใดผู้นี่นะครับเอา ว่ากันไปพี่น้องจวดๆครับเหลือบักเถิกใหญ่เด้อพี่น้องเด้อทักมาเด้อ